สวัสดีครับพี่น้อง อ่า หลังจากปลูกผักหวาน ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็สิพามาเบิ่งสวนมะพร้าว ครับผมปลูกไว้ หลายเติบอยู่เด้อครับ มะพร้าวที่ผมปลูกอย่างต้นนี้ครับพี่น้องเสียบ่นี่ เสียบ่ครับ สามสิบมิถุนายนนะครับนี่ยังบ่ครบปีดีนะครับเพราะยังบ่ครบปีนะครับนี่ ฝุ่น เนี่ยผมใส่ฝุ่นคอกปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยขี้งัว แล้วก็สลับด้วยใส่ ปุ๋ย ยูเรีย การใส่ฝุ่นนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งคือกันครับ แต่มันดีคือมันปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างให้ดินให้เกิดความเหมาะสมแต่ว่าปัญหาหนึ่งคือ ด้วงครับนี่เดี๋ยวผมก็ปลูกผักหวานแล้วผมก็สิมากวดนี่ออกครับนี่ กวดดินมันออกกวดขี้ฝุ่นมันขี้งัวด้วยครับนี่ว่า กวดออกกวดออกให้หยัง ขาด้วงครับ ปีไก่ ปีไก่นี่ก็ขา ต้นหนึงนี่สูงสุดวิ่งยี่สิบสามโตครับ ปานเท่ากันกี่โก้นะครับเป็นดวง เป็นดวงมะพร้าวดวงแรดครับ ที่เห็นคือดวงแรดดวงที่มีเขาคือแรดนะครับ เจอไปสองสามตัวแต่ว่าตัวอ่อนมันนี่ เจอไปหลายอยู่ ทุกหลุมนี่ครับ มะพร้าวน้ำหอม ชุดนี้ที่ซื้อมานี่ซื้อมาจากสวนลุงเอียงครับ สวนลุงเอียงครับบ้านแพรวครับ ดำเนิน บ้านแพรวดำเนินครับ อันนี้ครับนี่ตัวนี้ไงครับ เดี๋ยวปลูกปลูกผักหวานแล้วสิมา แนะนำวิธีปลูกซึ่ง มะพร้าวผมก็เพาะพันธุ์ไว้หลายอยู่ เพื่อนผมก็จองไว้หลายอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เหลืออยู่สิบเหลืออยู่ห้าร้อยหน่อครับ พันธุ์ก็มาจากพุ่นละบ้านแพรวดำเนินครับ คันผู้ใดอยากประหยัดนะครับเพราะว่าผมซื้อมานี่ตั้งแต่ค่าขนส่งก็ ห้าพันบาทแล้วครับ ห้าพันบาทแล้วนะครับ ถ้าอยากได้ถูก ของแท้ บ่แม่นมะพร้าวที่มัน แค่แกลนนะครับบ่แม่น เป็นมะพร้าวที่ เนี่ยครับ ที่พอไว้นี่คือที่ มีน้ำนี่หน่วยเต็มอยู่ครับ มะพร้าวนี่ถ้ามีน้ำนี่หน่วยเต็มเนี่ยมันก็เจริญเติบโตดีนี่ตัวนี้สิโอ้มันคือเอียงกับโพดครับเนี่ยตัวนี้ ลูกติดดินนี่ครับนี่ ลูกต่างดินเลยตัวนี้ เพราะว่าผมเอียงมันหลายนี่จิ เดี๋ยวก็ต้องมา ทำความสะอาดเงามันแล้วดวงมันลงครับไม่อยากใส่สารเคมี ครับตลอดแถวนะครับ เบิ้งครับ ในข้อกับมีบัวนี่ครับ ปลากระไหลพี่น้อง ปลาธรรมชาติ ยังว่าท่านได้ปล่อยดอกครับ เกษตรกรเฮานี่ มีความสุขอยู่กับต้นไม้ครับมีความสุขอยู่กับสิ่งที่เขาปลูก ผมบ่มีทฤษฎีหรอกครับผมทฤษฎีผีปันไห ครับความขยัน ครับความขยัน โอ้ ท่านี้มาหยาหลายทางนอกบัดนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ยงานเข้าอีกแล้ว เดี๋ยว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 ต้องไป ติดต่อ ขอกงัวก่อนนี่ผู้ใดเลี้ยงงัวมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย สวนมะพร้าวน้ำหอมมวยเดิมพันครับ เดี๋ยวมะพร้าวใหญ่จังน้อย สมาชิกพี่น้องสิเห็น กระสอบ ครับเห็นกระสอบมวยหอยอยู่อันนี้ ต้นพะขา ครับชะอมภาษาไทยเกิดชะอม โอ้หญ้าหลายเนาะพี่น้องไอ้พูด ตายตาย ครับซึ่งหญ้าที่จริงกับบ่เป็นปัญหาหลักดอก เพราะว่ามันมีความชุ่มชื้นอยู่ ครับพี่น้อง ต้นใหญ่ ใหญ่โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า จะถ้าอยากมีความสุขตลอดชีวิตให้ปลูกต้นไม้ ครับแม้นมันสิบ่ได้ผลเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็ มีความสุขกับมัน ครับ โอ้ เดี๋ยวสิไปจับไก่ น้อง ไปนำกัน จับไก่ตีให้ กูกัน ตัวนี้ก็ใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้สา สาเอียน สาปลาไหลครับ เพาะปลาไหลอย่างเดียว ปลาดุกปลาคอก็มีแต่ว่า เพาะเอียนเพาะปลาไหลครับ อันนี้จุดเช็คอิน ผู้ใดมาก็มาถ่ายรูปที่ก่อนครับ อันนี้ ปอกอบ ต้นหากไม้กับปอกอบ ครับจุดเช็คอิน นั่งถ่ายรูปซะก่อน กับสวนห้อง โอ้ เอาไก่บ่เอาไก่บ่ เอาไก่บ่มื้อนี้ เอาเอาไก่ไปนำบ่สิจับให้ ไก่ตีเด้อพี่น้อง พอมันซื้อมาเป็นแสนครับ กุ๊ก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 ใช่ล่ะ นี่เด้ สีเขา เอาไปนำบ่ ที่เรือเปียว ในนั่นเด้อ ไม่กี่เหลี่ยม
ไปตรงมาแล้วบ่
บ่ทันใส่ถุงเดี๋ยวเทกับคู่นั่นล่ะเดี๋ยว หาถุงใส่ต้องคือเอาคู่ไปเลยเอารถยังมา
ไม่ถุงอยู่มั้งใส่
บ่ใส่ตี กันมันไปเอาไปตีบ่ดีเจ้าจะขามันเด้อ มันหลึงหลึง เจ้าจะขามันเด้อ สันเจ้าหาถุงใส่เองเด้อ สันก็ ถุงแถวนั้นล่ะถุงไอ้
ก็ผักบุ้งได้ค่อยแม่ละวอนเด้อ ฮะก็ลูกแม่ละวอนไปตามเด้อผักบุ้ง
นึกว่าตัวดอก
แม่ละวอนเอาไปเป็นเรื่องเลยเด้อ
แม่นบ่ ผักบุ้งน่ะ
สาได้ขุดไหม เสียชาขุดให้
ยาได้บ่ เอ้ ต้องว่ากัน
บัดนี้ เปียวท่าคุณเด้อบัดนี้
เอ้
โอ้ยหยามันงามบ่จะเอา
ทั้งอยากไปคักอยู่นี่อยากว่าสิเอานี่มันแล้วสิเนี่ย
ไอ้ใหญ่สะบัดเร็วเถอะ
ผู้นึงเบิ่งไป
สองมือหนึ่งไหม
ผู้นึงเบิ่งไปแล้ว
ไปไทยพี่น้องเบิ่งกัน
เออห่วยห่วยจะไปพูดตรงนั้นไรเด้อ
พี่ยกมอบไปแล้วมอบไปแล้วเป็นเป็นคนดูแลแล้ว เป็นคนดูแลแล้ว
ดีว่าผู้ผมซื้อนี่ ปฏิว่าขึ้นจัง
ครับครับแมนแมนอันนี้ถือกล้องอันนี้ถือกล้องนี่ครับโอ้ผู้ชวนเปิดมาก ดูแลสวนมะพร้าวให้นี่ครับสวนนี้นี่ ขอบคุณหลายๆตัดหญ้าทั้งความสะอาดให้ครับ
คนสะอาดให้ทุกคนสะอาดให้
มันมีงัวหลายทางคุณ เลี้ยงได้เป็นร้อยครับนี่ ร้อยโตก็กินน้ำเหมือนดอก เมื่อนั้นออกมาฝนตก ปลาดุกน้อยไหม ไตเต็มหนีอยู่เนี่ยเปิดลงในมันลงในหนองเห็นปะ
ออก
ออกจากนี้ ออกจากบ่อปลาไหลผมนี่
ไหน
นี่ผักหวานพี่น้องเห็นบ่นี่ ผักหวาน ที่ไปหาปลูกพืชพี่เลี้ยงเสียเวลาอย่างดูแลพืชพี่เลี้ยง
ครับ
นี่เห็นบ่นี่ปลูกกินหวานๆนี่
ไผ่ตัวน้ำไผ่ตัวน้ำ
ไปตู้ยังหลายครับคุณ
ไผ่ตัวเกิดอยู่ในดิน ตัวไปหาไก่
นี่ครับผู้ใดจะได้หยาก็มาติดต่อเราเด้อนี่ผู้ชวนนี่ครับนี่เห็นบ่นี่เราดูแลดึงเรื่องหญ้านี่
มาเอามาเอา
สัมปทานนี่แล้ว
งัวอ้วน
ขันมาได้เห็นได้นี่มาซื้อมาตัวตัวเปล่าสิได้บ่หญ้า
บ่ได้บ่ได้ ขวดน้อยนึงขวดน้อยนึง
ขวดน้อยนึงติ
เออขวด
ให้ได้สองให้ได้ให้ได้ขวดใหญ่เด้
ขวดใหญ่นี่ให้หลายกว่าเก่า
ให้หลายกว่าเก่า
ให้หลายกว่าเก่ามาเลยมาเลย
นี่ก็ขายอีกตัวหนึ่งครับ
มามามา
นี่
ช่วยกันช่วยกัน
นี่ครับพี่น้องสวัสดีเนาะ ครับหาไปคิดหุงเขาเป้าเอ่อหนึ่งเขาเป้าไฟ กินครับสวัสดีครับ